สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิปก่อนนอนนะคะ มีใครบางคนฝากข้อความก่อนนอนมาบอกคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร และเขาก็มีอะไรมาฝากบอกถึงคุณ ยังไม่ทันอะไรไพ่ปลิวแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวสิ โอ้โห แปดดาบนะ ก่อนที่จะไปชมคลิป ฝากกดหัวใจ กดติดตามให้กับแม่หมอด้วย ฝากอุดหนุนสินค้าในตะกร้าหน้าช่องแม่หมอด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อว่า คนคนนี้เขาเป็นใคร ใบแรกก็มาแล้วแปดดาบ แรงมาก แล้วไพ่พลังงานวันนี้น่าจะแรง เพราะว่าไพ่ปลิวเหลกลานมากนะ อ่ะ High Priestess เด็กถือไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า เด็กถือถ้วย อ่ะ บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์เนี้ย น่าจะเป็นรักต่างวัย คนคนนี้นะ ที่เขากำลังฝากแม่หมอมาสื่อสารกับคุณเนี่ย น่าจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ เด็กกว่าคุณ หรือถ้ามีอายุเท่ากัน หรืออายุมากกว่าคุณ คนคนนี้ก็จะนิสัยเอาแต่ใจเหมือนเด็กนั่นเองนะจ๊ะ คือต้องบอกเลยว่าคนคนนี้ในเวลาเนี้ย เขารู้สึกอึดอัดใจ ไม่สบายใจ รู้สึกว่าเหมือนมืดแปดด้าน เพราะอะไร เพราะในเวลาเนี้ย คุณนิ่งใส่เขา คุณเงียบใส่เขา คุณเมินเฉยใส่เขา คุณปิดกั้นใส่เขา ในเวลาเนี้ยเขาเครียด เขามืดแปดด้าน เพราะว่า เขาเดาใจ เดาอารมณ์ เดาทางความคิดของคุณไม่ออก ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ หรือคุณอยากจะทำอะไร หรือคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาในเวลานี้ เขา แอบส่อง แอบดูคุณอยู่นะ อยากให้รู้ว่าเขาอยากจะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณ แต่ว่าในเวลาเนี้ย เขาเห็น หลังจากที่เขาส่องเขาเห็นอาการของคุณคือความนิ่ง ความเงียบ ความเฉยชา ความเมินเฉย ไม่มีอาการอะไรใดๆ ไม่มีความโศกเศร้าเสียใจในวันที่ไม่มีเขาอยู่ในชีวิต มันเลยทำให้คนคนนี้ทำได้แต่แอบส่อง แอบดู อยากจะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ อยากจะกลับแบบ อยากจะตัดสินใจเดี๋ยวนี้ อยากจะทักเดี๋ยวนี้ อยากจะเดินทางมาหาเดี๋ยวนี้ อยากจะกลับมาพูดคุย อยากจะกลับมาง้อขอคืนดี อยากจะมาทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเรื่องใหญ่ อะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกดีกับเขา ยิ้มให้เขาอีกครั้งหนึ่งได้ เขาอยากจะพุ่งทะยาน อยากจะรีบตัดสินใจทำเหลือเกิน อยากจะรีบทำในวันนี้เวลานี้ตอนนี้ แต่ว่าเขายังไม่กล้า เพราะว่าคุณนิ่ง คุณเฉย คุณชา คุณปิดกั้นเขาทุกอย่าง ในบางพลังงานอาจจะบล็อกเขาด้วยนะ มันทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจเลย ที่คุณนิ่งเฉย ที่คุณเฉยชากับเขาแบบนี้ ใจเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะง้อขอคืนดี อยากจะขอโอกาสจากคุณ แต่เขายังไม่กล้า เพราะว่าเขาไม่รู้เลยว่าคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาไหม พร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาไหม คุณยังมีใจให้เขาอยู่ไหม คุณยังรู้สึกเหมือนเดิมกับเขาอยู่ไหม นั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกอึดอัดใจมากในค่ำคืนนี้ที่ฝากแม่หมอมาบอกกับคุณ และมีอะไรอีกไหม ที่เขาอยากจะบอก เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณเลยนะ ขออีกสองใบนะ สี่เหรียญ เขาแอบส่อง แอบดู และเขาก็แอบหึง แอบหวงคุณด้วยนะ เขาอะไม่อยากให้คุณไปเริ่มต้นใหม่กับใคร แล้วก็ไม่อยากให้คุณเปิดใจรับใครคนอื่นนอกจากเขา เขาหวงคุณมาก เขาหึงคุณมาก เขาส่องคุณตลอด เขาว่างเขาก็ส่อง แต่คนเนี้ย คุณอาจจะเห็นภายนอกของเขาคือนิ่ง แต่จริงๆภายในอ่ะมีร้อยแปดพันประการที่อยากจะพูด แต่ยังพูดไม่ได้ ทำได้เพียงนิ่ง เพราะเขาเป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นคนที่โดยนิสัยทุนเดิมคือมีความนิ่ง ความเฉย ความเงียบเป็นทุนเดิม เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกอยู่ทุนเดิม และคนคนนี้ก็มีอีโก้ มีอัตตาตัวตนเนาะ ง้อใครก็ไม่เป็น แสดงออกทางความรักก็ไม่เป็น มันเลยทำให้เขานิ่ง แล้วก็แอบส่อง แอบหึง แอบหวง แต่ข้างในรู้สึกมากมาย อยากจะทัก อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะจริงจังชัดเจน แต่ก็ยังไม่กล้า อ่ะ ขออีกหนึ่งใบ เขาอยากจะมาปรับความเข้าใจกับคุณ อยากจะมาง้อขอคืนดีกับคุณ อยากจะทักมาหาคุณ อยากจะมามอบหัวใจที่อ่อนนุ่มแต่ซ่อนอยู่ในความเข้มแข็งของเขาเนี่ยให้กับคุณ เพราะคุณคือคนที่เขารัก คุณคือคนที่เขาอยากได้ คุณคือคนที่เขาอยากจะเดินเคียงคู่ไปตลอดชีวิตนั่นเองนะ เขาอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณ เพราะเขายังรักคุณ นี่คือสิ่งที่เขาฝากพี่ไพ่มาบอกในค่ำคืนนี้ ถ้าคุณยังนึกไม่ออก นั่นแสดงว่าไม่มี แต่ถ้าคุณนึกออก คุณก็รู้แล้วแหละว่าเขาคือใครนะ แม่หมอก็คิดว่าคุณก็รู้ตั้งแต่ที่แม่หมอเปิดไพ่ใบแรกๆมาแล้ว คุณจะต้องรู้อยู่แก่ใจของคุณว่าเขาคือใคร เขาก็คือคนในใจที่คุณนึกถึง ก่อนที่จะมาเจอคลิปของแม่หมอนั่นเองนะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบาย